ใกล้บ้านใครอาจารย์
ใกล้กรุงเทพเนี่ยกรุงเทพ
อ๋อโอเค
ออกมาแป๊บเดียวใช่ไหมพี่ต่าย
ก็ประมาณ2 ชั่วโมง
อ๋อรถติดอะดิ
2 ชั่วโมง ไม่ติดค่ะอาจารย์ไม่ติด
นี่ผ่านพระรามสองมาหรือเปล่า
ไม่ผ่านค่ะไม่ผ่าน
ครับพยายามอย่าผ่านนะ
<laughs> ไม่ผ่านค่ะไม่ผ่าน
เออไม่ผ่าน
ค่ะโอ้วันนี้ถือว่าเป็นความเมตตานะคะของท่านเจ้าอาวาสนะคะพระครูโสพล สาโรภาสท่านเจ้าอาวาสนะคะบอกว่าปีนี้ อยากให้ต่ายอรทัยมาเป็นวันเปิด เป็นความโชคดีแล้วก็ขอบคุณสำหรับความเมตตานะคะกับทีมงานต่ายอรทัยโชว์ในวันนี้นะคะก็ได้มีโอกาสไปกราบขอพรท่านก่อนมาขึ้นเวทีแล้วนะคะ
ก็เหรอฮะ โอ้
ก็ไล่เรียงกันพอสมควรอยู่อาจารย์ว่ามากี่ปีแล้ว
ครับได้แต่พรมาเหรอฮะ
ฮะ
ไม่ได้เลขอะไรมาเลย
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เหรอเออ
<laughs> ว่าจะไปเอาของดีสักหน่อย
ใช่ใช่จะเอาแต่พรมาอย่างเดียว
น่าจะตามมาทีหลัง <laughs> ก็ประมาณตั้งแต่เป็นศิลปินมานะคะก็ได้รับความเมตตามา น่าจะครั้งที่4ครั้งที่5แล้วนะคะสำหรับงานประจำปีปีนี้ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะก็เป็นงานนมัสการปิดทองหลวงพ่อ พุทธสิทธินะคะวัดสว่างอารมณ์ในวันนี้นะคะก็ขอบคุณที่ พี่น้องบ้านเรานะคะมาเที่ยวทำบุญวันนี้คือจริงๆเวลาก็ดึกแล้วนะอาจารย์แต่ว่าก็ยังเสียสละเวลามานั่ง
ดึกไหม อ๋อ
รอเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเรา
พรุ่งนี้วันเสาร์ไม่เป็นไร
ค่ะ
พรุ่งนี้วันเสาร์วันหยุด
เนาะพรุ่งนี้ตื่นสายได้
ใช่ใช่
พรุ่งนี้ตื่นสายได้
สายนะครับ
ค่ะงั้นวันนี้ให้เล่นถึงกี่โมงดีคะ เที่ยงคืน
เที่ยงคืนเลยเหรอ
เที่ยงคืนก็พอเนาะ ตีสองเลยเหรอตีสองเก่งว่าจะต้องเพิ่มเพลงนะอาจารย์
เที่ยงตีสองเลยเหรอตีสองเธอเลี้ยงข้าวต้มใช่ไหม
ได้นะ
ได้เหรอโอเค
ทีมงานเราประมาณกี่คนอาจารย์
40ครับวันนี้มาเยอะ
ต้องหม้อใหญ่แล้วนะข้าวต้มเดี๋ยวต้องหม้อใหญ่นิดนึง
เอาข้าวต้มมัดนะ
หา
ว่าไงนะ
อาจารย์ข้าวต้มยังไม่มาเป็นถั่วบักถั่วดินต้มก้อนได้บ่
อ๋อถั่วก่อนได้ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเอางี้พี่รอแป๊บเดี๋ยวรอติ๊บ
สุกไหมคะต้มนี้สุกไหมเนี่ย ต้องสุกนะเพราะสุกก็ได้เลย
โอ้ต้มตั้ง6 วันที่แล้วจะไปสุกได้ไง
มัน
ต้มทุกวัน
ต้มแบบไหนเนี่ย
6 วันที่แล้วก็หมดไปแล้วไงนี่
มันบ่สุกเนี่ยมันจะยึงเด้ค่ะมันจะยึงเด้ เข้าใจเขามันยึงวะ ท้องอืดท้องอืดอุ้ย
โอ้ตอนพี่เขาอร่อยเคี้ยวเพลิน
ไม่ถึงไม่ถึงช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ดูคอนเสิร์ตไปด้วยเคี้ยวถั่วไปด้วยนะครับอุดหนุนพี่เขาด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ผมสวยมากเลยอ่ะหลานนะ
โอ้ โหไม่โหไม่เห็นแบบ
น้องโก๊ะน้องโก๊ะ
ไม่เห็นนานมากแล้วนะ
ครับ
แถวนี้ยังมีแถวนี้ยังมี
ใช่ใช่ใช่
น่ารักมากเลย จักลูกไผดอกนี่เอาไปเลี้ยงได้บ่ <laughs> ค่ะผลงานเพลงต่อไปนี้นะคะก็จริงๆมาที่นครปฐมเนี่ย ทุกปีนะคะแต่ว่าแต่ละวัดแต่ละ งานประจำปีก็จะไม่ได้อาจจะไม่ได้มาติดกันขนาดนั้นนะคะแต่นครปฐมนี่อยู่ใน list คอนเสิร์ตของเราเกือบทุกปีขอบคุณมากๆนะคะ บอแมนมีเพียงแค่พี่น้องพื้นถิ่นเท่านั้นยังมีพี่น้องบ้านเฮ้ามาเหตุงานอยู่ทางบางเลนนครปฐมนะคะพี่น้องบ้านเฮ้าหลายบ่จ้า หลายบ่ส่งเสียงได้แล้ว ก็ ที่ถามนะคะที่ถามถ่ายกันเป็นเพราะว่า วันนี้เรามีผลงานเพลงที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับ คนไก่บ้านโดยเฉพาะพี่น้องบ้านเฮ้านี่แหละมาเหตุงานทางบางเลนนะคะบ่ค่อยได้กลับบ้านนี่โอ้เข้าใจความรู้สึกเลย ยามมันถอดใจเนาะ เวลาเหนื่อยกับการทำงานนะคะ ไม่รู้ว่าแต่ละคนใช้วิธีไหนนะคะแต่ความหมายของเพลงต่อไปนี้ ต่ายอรทัยใส่บ่อยๆนะคะ มันช่วยได้ โดยเฉพาะหน้าฝนมานี่เหงาเหงา และยิ่งวันหยุดนะคะฝนตกเนี่ยโอ้โห ออกไปเที่ยวไหนก็ไม่ได้ และงานก็ยังต้องสู้กันอยู่เพราะฉะนั้นเพลงนี้คิดว่าน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับ พี่น้องบ้านเราได้นะคะสู่งานกันต่อเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพวงมาลัยแล้วก็เงินรางวัลด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะ ขอบคุณจ้า โอ้ เหงา สาวไกลบ้านกลับจากงานวันฟ้าเศร้า ฟังเสียงฝน หล่นเม็ดเงา คือทอดคราวเงาบ้านนา ใต้แผ่นฟ้า ทุ่งนาข้าวพี่น้องเฮาอยู่พร้อมหน้า นั่งหลบฝน บนเทียงนา ฟังเสียงฟ้า ตกไกลไกล พ่อเตรียมไถ แม่เตรียมกล้า คอยฝนซา ดำนาได้ อายลงน้องน้องเลี้ยงควายเรายิ้มได้ ในความจน ฟังเสียงฝน ฟังเสียงฝน หล่นหลังคา เหมือนเตือนว่า อย่าลืมตนฝึกหัวใจ ให้อดทน มีหลายคน ยังห่วง ยา แกงหน่อไม้ ฝีมือแม่ รสแซ่บแท้ติดใจหลายบ่ลืมลา แม้มาไกล รอเมื่อไร ได้พบกันเฝ้ารอวัน เฝ้ารอวัน ลูกหายแก่นเอิ้นสั่งคน บอกทางบ้านเก็บเงินพอ ตามต้องการสิหอบฝันเมื่อบ้านเฮาฝากความเหงา สู้งานหวังสักวัน ได้เมื่อบ้าน เฮา ก็ต้องขอบคุณสาวๆสู้ชีวิตหน้าเวทีเราด้วย อันนี้เดินทางมาไกลไหมคะ พอๆกันเนาะ เก่งมากนะคะทำงานไปด้วยแล้วหาโอกาสมาเที่ยวเติมกำลังใจให้ตัวเองด้วย เพลงนี้ขออนุญาตแทนคำขอบคุณนะคะที่พี่น้องชาว นครปฐมบ้านเรานะคะอยู่เคียงข้างต่ายอรทัยทุกๆความสำเร็จและการต่อสู้ของต่ายมาโดยตลอด ขอบคุณหลายๆที่ให้รักมาอุ้มชู เติมคำว่าสู้ เข้าสู่หัวใจดวงนี้ ผู้หญิงตัวคนเดียว เดินเดี่ยวเหมือนญาติบ่มี ได้รู้จักคำว่าโชคดี ได้มีวันนี้เพราะมีแรงใจ อยู่แทบบ่ไหว หัวใจนี้ในเมื่อวาน มืดไปทุกด้านก้าวผ่านถนนคงไร หากว่าเจอคนดี ป่านนี้สิเป็นจังใด ทุกๆอย่างก้าวผ่านมาได้ ด้วยน้ำใจงดงามที่ อยู่ในใจเสมอ หูบอกอยู่ในใจเสมอ หู บอก ขออนุญาตวาง ขอบคุณทั้งคำคอยผู้บอกคิดถึงเสมอ ขีดเส้นใต้สองเส้น ใต้ชื่อยังใจอ่านเจอ คิดถึงพระคุณเสมอ เมื่อนึกเจ ยชื่อนี้ ในใจ ขอบคุณหลายๆที่ส่งรักคอยนำพา หากไปข้างหน้า จะกอดสัญญาใจไว้ เฝ้าภาวนา อย่าแปรเปลี่ยนเมื่อวันผ่านไป เก็บพระคุณเป็นต้นทุนใจ อยู่ในหัวใจ เสมอ อยู่ในใจเสมอ อยู่ในใจเสมอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ